สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม อยู่กับเราครับช่องพลายสมโชค วันนี้พ่อน้องขุมทรัพย์นะครับ จะมาไลฟ์สดนะครับ ขายอาหาร เพื่อหาทุนนะครับ ซื้อ
ครับผม
อาหารให้ช้างนะครับวันนี้คุณป๋าวิเชียรก็มานะครับ
ครับสวัสดีครับผม
เอ่ออันนี้มาทำอะไรครับ
เอาเอาช้างมาไลฟ์สดกับเขาครับผม
ครับ
รับ
ก็ช่วงลำลำบากเนาะ
ในช่วงลำบากตรงนี้
ก็ขอบคุณพ่อน้องขุมทรัพย์ครับผม
ที่มาไลฟ์สดให้พวกเรา
อืม ก็มาไลฟ์สดมาช่วยครับผม
ช้างตกงาน
มาเป็นสะพานบุญช่วยช้างตกงานครับ ก็เตรียมช้างมาแล้วครับผมเนี่ยครับพลายบัวบาน <coughs> พลายบัวบานครับ และน้องพังน้องเล็กครับผม มาอยู่นี่ครับ บ้านน้องสมโชค อยู่ที่บ้านน้องสมโชคนะครับ วันนี้ก็มีสี่เชือกครับผม มีพังน้องเล็ก พลายบัวบาน แล้วก็น้องสมโชค น้องวันดีครับ นี่ครับ อาหารที่จะเตรียมให้พ่อน้องขุมทรัพย์ไลฟ์สดนะครับ นี่เป็นครั้งที่สองเนาะ
ครั้งที่สองครั้ง
ครับ วันนี้เป็นครั้งที่สอง
ที่สองแล้ว
ครับ
ฝาก เอฟ ซี ท่านใดใจบุญก็ช่วยอุดหนุนอาหารให้น้องๆช้างได้กินด้วยนะครับ
<laughs> ครับผม ก็กว่าพ่อน้องขุมทรัพย์จะว่างเนาะ
ครับ
ครับ ก็มาช่วย เพราะว่าช่อง
เรา
พลายสมโชคก็ยอด
ผู้ติดตามยังน้อยอยู่ไลฟ์ยังไม่ได้
ผู้ติดตามยังน้อยอยู่ครับผมไลฟ์สดไลฟ์อะไรไม่ได้ ก็
อาศัยช่องใหญ่เขาเป็นสะพานบุญให้
ครับผม ต้องอาศัยพ่อช่องพ่อน้องขุมทรัพย์ครับ มาช่วย ก็ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีครับที่ช่วยเหลือพวกเราช้างตกงานครับ
ครับ
<laughs> ทำไมคุณปาวิเชียรทำไมหน้าดำคล้ำเครียดนะครับ ทำงานหนักครับช่วงนี้
ช่วงนี้หนัก วันนี้ยังไม่ได้พักเลย
ครับ
ช้า
ภาระหลายอย่างเนาะภาระความรับผิดชอบก็หลายอย่าง
หลายอย่างช่วงนี้
ครับ ม
ลำบาก
ีเขาเรียกอะไร มีน้อง
<laughs>
มีน้องเพิ่มมาอีกคนหนึ่งครับผม โดยที่ไม่ได้ตั้งตัวครับ ขอให้น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ <coughs>
ตาเจียนตัวละ
<laughs> อายครับ อายกล้อง นี่นะครับตอนนี้ก็มีสี่เชือกครับ รอพ่อน้องขุมทรัพย์ครับ โชคสวัสดีครับเร็วครับเร็ว สวัสดีครับ ครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ ครับเร็ว เอ้ยสวัสดีครับ
งอนงอน
<laughs> ครับเร็วครับ ครับเร็วเสียง ดังๆสวัสดีครับเร็ว หิวครับหิว ก็ ความลำบากครับบังคับให้สู้ครับผม อยู่บ้านเราก็ อย่างว่าครับ เรื่องอาหารเรื่อง เรื่องอาหารนี่แหละครับสำคัญ ก็ ฝาก เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่ติดตามก็ ถ้าอยากช่วยเหลือพวกเราช้างตกงานก็ วันนี้ ไฟก็ดับนะครับ โหลดไม่ไม่ได้นะครับ
อืม
ยามที่พ่อน้องขุมทรัพย์ว่างก็จะมาช่วยไลฟ์สดให้นะครับไลฟ์สดขายอาหารให้ ช่วยเหลือช้างตกงานครับผม โดยที่ พ่อน้องขุมทรัพย์ไม่เรียกร้องอะไรเลยครับผม ขอให้ช้างได้อยู่ได้กิน พ่อน้องขุมทรัพย์ก็ดีใจครับผม ขอบคุณ เพื่อนมากๆครับ ที่ช่วยเหลือน้องสมโชคมาตลอดครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ให้ความเมตตาครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านครับมีความสุขครับ ลำลำรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ เป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจพวกเราช้างตกงานครับผม สู้ไปด้วยกัน ทุกคนก็ต่างคนต่างลำบากครับ โควิดก็รบกวนครับผม ไปดูน้องวันดีครับ ดูน้องวันดี ดูไกลกว่าเพื่อนเลยครับ ควานก็คิดว่านะครับผม ทุกคนก็เจอวิกฤตอย่างนี้ก็ ลำบากกันทุกคนครับผม ใครที่เจอวิกฤตก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนั้นไปได้ด้วยดีครับผม พบเจอแต่ความสุขครับ อย่ามีอุปสรรคอย่ามีสิ่งใดมากีดกั้นครับผม สวสวัสดีครับเร็ว ครับ ครับ ครับเร็วครับ ครับดังๆสวัสดีครับ ครับ ดีหิวแล้วครับผม ฝาก เอฟ ซี นะครับที่ติดตามครับผมเข้าไปดู ช่องน้องขุมทรัพย์นะครับ ไลฟ์สดครับผมช่วย ขายอาหารให้ช้างตกงานครับ ทุกครั้งก็ต้องไปบ้านศาลาครับ ไปบ้านศาลาแต่ตอนนี้ก็ ด้วยระยะทางครับผม และความลำบาก วันนี้ พ่อน้องขุมทรัพย์ก็สละเวลามาช่วยเหลือ ช่องพลายสมโชคครับผม ช้างที่ตกงานน้องวันดีพลายสมโชค พลายบัวบานครับแล้วก็พังน้องเล็ก ครับ มาอยู่รวมตัวกันแล้ว รอพ่อน้องขุมทรัพย์มานะครับ ฝาก เอฟ ซี ครับ ช่วยเป็นกำลังใจครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพลายสมโชคด้วยครับผม ตอนนี้ก็รอเนาะเนาะพ่อน้องขุมทรัพย์ครับผม ยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยครับสวัสดีครับ